ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้กา เป็นมื้อ สันวันดีอีกมื้อนึงเนาะค่ะพี่น้องที่สิมาตามต่อเลขกุมารน้อยค่ะพี่น้องค่ะซึ่ง งวดที่แล้วกา พ่อแม่พี่น้องปองไปก็ได้โชคได้มาน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ FC แฟนช่องที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้แอดก็สิไป กราบพระอาจารย์กลางดงเนาะค่ะว่าได้ตัวใดฝากตอน FC แฟนช่องแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมาไปรับชมรับฟังนำกันเลยค่ะ ค่ะอาจารย์คะนมัสการเจ้าค่ะ
พี่พรมาค่ำเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะมาตามต่อกลางงวดได้บ่เนี่ยอาจารย์
อ๋อ
ตามต่อกลางงวดฝากให้ตามความคืบหน้าทางวัดเฮากำลังเอาดินถมเนาะกำลังถมดิน
เสียงแมคโครส่วนซานซานนี่เนาะ
ค่ะเสียงรถดำทั้งรถดำทั้งแมคโครเนาะเครื่องๆข้างๆอยู่เลย
เสียงรถดำแมคโคร แม่น
ค่ะ
สวนก็เก่ามีหม่องจอดรถจอดลาหลายก็เก่าบาด
ค่ะ ไว้ถ้าต้อนรับ FC แฟนช่องเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
ยามบุญกฐินว่าซั่นแทรกน้ำกกไม้กกไหลอยู่ปันกระปอม
หาหม่องสิยาก <laughs> จอดก็บ่มีเด้
<laughs>
บัดนี้จังโนทางจอดเนาะอาจารย์เนาะ
ค่อยขยับขยายไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นจังไดแน่เนาะคือจังอันแลเขาแลเขาแต่พาอยู่วัด
โอ้ยลุยงานพี่พรเอ้ย
ค่ะ
สู้ไปแล้ว จ้างเพิ่นมันก็แพงบ่มีเงินจ้างเพิ่นดอก
ค่ะว่าแม่นกรรมกรเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นอันไหนพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอาสู้เอาแล้ว
ค่ะ คันว่าคันจ้างก็เพิ่นว่าโอ้มีแต่หลักละมื้อละหลายบาทเด้เนาะสร้างเนาะอาจารย์เนาะอย่างขี้ไล่ก็มื้อละ500แล้วเนาะอาจารย์
แม่น เงิน แม่นเงินก็ไปจั่งซั้นแหล้ว
ค่ะ
วัดเราก็พอเฮ็ดซอยกันก็เฮ็ดไปก่อนประหยัดเอา
ดีแต่ว่าพระมาบวชใหม่ก็มีแต่สร้างเนาะอาจารย์
แม่นมีแต่สร้าง
ก็สิเป็นจังบุญอีกเนาะค่ะเนาะ
แย่งกันเอา
ค่ะ
ใครอยู่ จักหน่อยก็รู้ล่วงดอก
ค่ะ
อยู่ดีมีแฮง
โอ้ย โอ้ยถมเบิดนี่บ่แม่นน้อยๆรถเด้นี่เนาะอาจารย์เนาะ
ถ้าไล่เบิ่งนี่นี่300กว่ารถแล้ววะ
300กว่ารถ
แม่น
โอ้ก็สิได้จ่ายไปแน่เป็นบางส่วนไปอาจารย์หรือว่าเซ็นเขาเจ้าไว้อยู่
บางส่วนแล้ว
จ่ายไปบางส่วนเนาะ อ๋อมื้อนี้ก็งวดนี้ก็ให้กุมารน้อยมาย้ำเอาแข็งๆให้แน่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
พอได้เงินจ่ายค่าดินเขาเจ้าให้มันหมดแน่เนาะ
จังว่าบ่เปลี่ยนนี่แล้วเลขตัวนี้แล้วมั่นใจอยู่ยังว่า
บ่
มีความรู้สึกมั่นใจอยู่
ค่ะ มั่นใจว่าเลขสิอยู่ตัวนี้เลย
แม่น
ค่ะ ให้ว่าหักคอไว้เลยเข้าไปตัวนี้
แม่นหักคอไปเลยดอกตัวนี้ เล่นถึงลาวก็ได้เด้อ คือบอกกันแล้ว
โอ้ค่ะ
ลองลาวนำแน่
ค่ะ เป็นได้ทั้งลาวทั้งฮานอยเนาะ
แม่น
ค่ะ เพราะว่าหาได้โชคได้หมานก็สะสมจากลาวพี่ละเนาะอาจารย์เนาะไป
สะสมไปแน่
ค่ะ
ส่วนมากเลขลาวกับเลขไทยมันออกบ่หนีกันดอก
ค่ะ
ใกล้เคียงกันอยู่ มาแบบฮ้อนๆเนาะพี่พรเนาะ
ค่ะ
แดดละฮ้อน
<laughs>
ค่ำปานใดแดดยังฮ้อนอยู่จังว่าได้เหลือแมบๆอยู่นี่แล้ว
ค่ะ ตากอันแดดอันแล้วบ่เห็นตาพาอันที่แรกๆคือขาวอยู่ตอนมาบวชใหม่ๆบัดนี้คือกำเขากำ
<laughs> เดี๋ยวก็สีคืนดอกงานแล้วงานทั่วแล้วก็สิได้เข้าห่มเข้าเงาดอก
งานแล้วเลยเนาะ
ช่วงนี้ตากแดดไปสักก่อน
ตากแดดน้ำรถดินแม่นบ่อาจารย์
แม่นนำเบิ่งรถเพิ่น
โอ้ค่ะ
เพิ่นเทหม้องใดเพิ่นบ่รู้ก็บอกเพิ่นนำ
แต่ว่าถมไปแล้วนี่เกิน300รถแล้วแม่นบ่อาจารย์
แม่น
ค่ะ
เกินแล้ว
เกิน300รถเนาะเพราะว่าโหมันบ่แม่นธรรมดาได้ซั่วรอบ
ถึงเฮ็ดทางเข้ามานำพี่พรขี่มาก็เห็นตัว
ค่ะ ได้ถ่ายให้ FC เบิ่งอยู่ค่ะ
แม่นแล้ว
ค่ะทั้ง
มวยทางมานำแน่
ค่ะนำทางทั้งถมสาขัง ถมที่ว่าห้อยเขาเจ้าจกดินเก่าเนาะ
แม่ แม่น
ค่ะเพราะมันก็สิเบิดหลายรถเด้เนาะค่ะอาจารย์
เบิดหลาย อันนี้ก็เอาขี่มาก็จังบ่เป็นหลุมเป็นบ่อ
ค่ะ เป็นจังบุญในแม่งวดนี้เนาะให้ได้โชคได้หมาน FC ก็สิได้มาซอยคนละรถสองรถได้ค่ะอาจารย์
แม่นผู้ซอยเขาเจ้ามาผู้เขาเจ้าซอยมาก็อนุโมทนาบุญนำเพิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พี่พร
ค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะพอได้ให้พี่น้องเฮาได้เห็นเนาะว่าวัดว่าอารามก็ความคืบหน้าไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะอาจารย์
อืม แม่น แม่น
ค่ะ สิได้มาพัฒนาวัดว่าอารามนำกันเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่อยคืบไปเทื่อเล็กเทื่อละน้อยก็ดีกว่ามันบ่มีความคืบหน้าได้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น คอยมาเบิ่งมาแยงแหน่เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ผู้ละรถแหน่สองรถแหน่รวบรวมกันแหน่ผู้ละ50
ค่ะ
20 บาทก็
ค่ะ
ตื่มใส่กันมันก็สิได้พอรถดอก
ค่ะ ค่ะมื้อหน้าได้ค่อยสิได้ซื้อมามี FC ซอยอันบักเขือบักฮุ่งมาอยู่เด้แต่ว่ามื้อนี้ข้าไปขนไม้ไผ่ค่ำเลยบ่ได้เข้าตลาดอาจารย์
<laughs> เอ้าพี่พรก็สร้างคือกันเนาะ
ค่ะ ข้าไปเอาไม้ไผ่อยู่อาจารย์เอ้ย3มื้อละขนไม้ไผ่จากพุ่นเด้โนนสูงอุดรพุ่นเด้
บ่
แม่นบ่มันใกล้ๆเด้3เที่ยว3มื้อได้มื้อละเที่ยวมันไกลแฮง
ป๊าดไปคนเอาโนนสูงพุ่นว่า
ค่ะยังว่าผู้พันเพิ่นนั่นผู้พันประเสริฐเพิ่นนั่นบริจาคหั้นนะ
โอ้
ค่ะเพิ่นเห็นเฮาเฮ็ดเฮาสร้างหั้นนะเพิ่นก็เลย
ดีตัว
สนับสนุนมากก็โอ้อนุโมทนา
มาเฮ็ดเตียงเฮ็ดแคร่ก็งามดีเนาะ
ค่ะแม่นอยู่อาจารย์
ไม้ไผ่
แต่ว่าคันสิบ่มีสร้างคือทางพี่เด้อาจารย์เอ้ยสิได้บ่มาม่นพระอยู่
<laughs> อย่าฟ้าวมนต์เถาะช่วงนี้อัง
เออช่วงนี้ให้ว่า
<laughs> แม่น
แต่นี่ก็บ่ไหวแต่นี่ก็รอแล้วอาจารย์
โอ้รอแล้วรอแล้ว
ค่ะ
คำมัน รับปานหยัง เมื่อย
ค่ะ กรรมกรเด้ติเป็นทั้งพระเป็นทั้งกรรมกรแม่นบ่คะ
แม่น เอาซุแนวล่ะ <laughs> เออ
เอาซุแนว ค่ะวันนี้อาจารย์คะทางด้านตัวเลขแนวทางเฮานี่เป็นจังไดค่อยมีความรู้สึกว่ามั่นใจว่าเลขตัวนี้หักคอไว้เลย
แม่น หักไว้เลยตัวนี้
ค่ะ
จังว่าบ่อยากเปลี่ยนน่ะเพราะว่ามันมาเพิ่นบอกมาตรงๆแล้วแหม
อืม
อันนี้เปลี่ยนก็คือสิหักล้างเพิ่นโพดนะ
โอ้ค่ะ ที่มาที่ไปนี่เนาะก็คือว่าเพิ่นมาย้ำจักมื้อจักเทื่อแล้วเพิ่นมาย้ำเนี่ยอาจารย์
แม่น ว่างสองหรอวะตั้งแต่พี่บอกพี่พรไปตั้งแต่พุ่น
โอ้ค่ะหายว่า
ก็เลยบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
แม่นถึงฝันดีนำ
ต้องฝันดีพร้อมแม่นบ่ค่ะอาจารย์
แม่นมันก็เลยประกอบกันเอาเสียงนำเบิ่งอันนี้มันโอ้เลขตัวนี้ตัวนี้
ค่ะ
มาอยู่ดอก
คิดว่าเขาแน่นอนเนาะอาจารย์เนาะ
เขาสับเบิ่งซื้อขึ้นซื้อลงนำแน่
ค่ะ
คือแต่ก่อนแล้วมันก็ขึ้นก็ลงซั่นแหละ
ค่ะ ผู้สิเสี่ยงก่อนมื้อแลงนี่ก็สิเป็นลาวพัฒนาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ก็ลองลงทุนลาวพัฒนาเบิ่ง
ปล่ อยคลิปทันบ่ล่ะพี่วัน
ส่งเข้ากลุ่มเลยอาจารย์
บ่
แม่นส่งเข้ากลุ่มเลย
เอา
ค่ะ
พอได้ ค่ารถค่าดินแน่ซั่นดอก
แม่นแม่นค่ะถ้าผู้ใดซอยผู้ใดถือเลขลาวตัวนี้ก็สิได้พอได้เป็น ค่าดินค่าดอนซอยกันตัวเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น ก็บ่ไปไสดอกมาใส่ ตืมค่าแรงเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่าแรงค่ารถค่าลาเพิ่น
โอ้บ่รถนี่ก็แล่นหลายคันเลยเด้เนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ยบ่ทันเนาะ
ว่าก็
ฟ้าฝนแฮ่งบ่แน่นอนช่วงมันแห้งก็ฟ้าวตักเอาตักเอาซะก่อนคันฝนมาแล้วมันสิลำบาก
ค่ะ ค่ะผมมันสิแฉะไปเบิดได้บัดนี้เนาะ
แม่นลมดินใหม่ๆมันสิลมรถดับก็มาคาอยู่บางฝนตกบางหั้น
ค่ะ
ก็เลยฟ้าวเร่งเอา
โอ้บาง2-3มื้อนี่ตกแห้งบ่อาจารย์
ตกแฮงตั่วไหลมานี่เบิดแล้ว
เอ้าอันกุดน้อยนี่บ่ได้นั่งเจ้าก่ออยู่บ่เจ้าค่ะ
โอ้ยถ่ายให้เพิ่นเบิ่งแหน่ผ้าใบนั่น
ค่ะ
เอาผ้าใบมาตืมอีกหั่น
คุ้มแล้วคุ้มอีกติอาจารย์
ไปหาเก็บผ้าใบอัน
โอ
เหลื้อจากวัดนี่แล้วมาคลุมต่อไว้
ค่ะค่ะโอ้บัดนี้ก็สิส่องตัวเลขแนวทางให้ FC เบิ่งก่อนเนาะอาจารย์เนาะเดี๋ยวสิไปถ่ายผ้าใบให้ FC เบิ่งก่อน ก็คือเลขนี่คือย้ำตัวเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
ย้ำตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลงหยัง
ค่ะบ่ ค่ะบ่มีการเปลี่ยนแปลงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะคือว่าเลขตัวนี้มั่นใจหักคอไว้แล้วนะคะผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นก็วิ่งไปที่3ค่ะ เอา3ตัวเข่งๆเลยก็สิเป็น143เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่ะ ตัวก็ฝากไว้แนมฝากไว้พิจารณาเนาะอาจารย์เนาะ มักกะจัดขัดกะผ่าน
คักอยู่ดอกตัวนี้คัก เว้าอยู่เว้าเลยว่าคักเลยตัวนี้
คักเลยบ่
แม่น
ซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายได้หลาย
ซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายได้หลาย
มั่นใจตัวนี้แหละเนาะอาจารย์
มั่นใจบ่เปลี่ยนเด้อ
มั่นใจบ่เปลี่ยนเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
บ่เปลี่ยนเลย
อ๋อฝาก
เพราะว่าเพิ่นมาบอกคักนะ
ค่ะ
<coughs> อย่างหนึ่งเป็นน้ำซีพร้อม
ค่ะ
เลข4กับเลข3มาแฮงก็เลยให้ฟันธงให้วิ่ง3ซะก่อน
ค่ะ3นี่วิ่งล่างวิ่งบนได้เลยบ่เจ้าค่ะ
แม่น ล่างบนนี่ซับบ่ได้เลยเลขในนี่ล่ะ
ใน นี่แหละติอาจารย์ใน 3ตัวนี่
แม่น แม่นใน3ตัวนี่ล่ะ
ให้ว่าซับล่างซับบนได้เลย
ซับบนซับล่างได้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวใกล้มือนี้ฟันธงให้อีกดอก
ค่ะ
ว่ามันสิตัวล่างตัวใด
ค่ะ
แต่อยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะ โอเคค่ะอาจารย์
ที่ว่าเลขบ่ออกไกลกัน
ค่ะก็เป็นที่ชัดเจนเนาะค่ะอาจารย์เนาะค่ะคือมั่นใจตัวนี้เลยซื้อหน่อยได้หน่อย
มั่นใจตัวนี้เลย
ซื้อหลายได้หลายพี่น้องซื้อหลายล้านได้หลายล้านเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ได้เนาะอาจารย์เนาะฟังดีๆเด้อซื้อหลายล้านได้หลายล้านเด้อค่ะพี่น้อง
แม่น ได้
ค่ะ
ได้ไหม
ค่ะจังไดก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะที่ให้ความอนุเคราะห์แก่ทางช่อง พร พารวยสุพารวยพรชาแนลค่ะอาจารย์ค่ะสาธุ
สาธุครับสาธุ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้บ่เห็นสังกะสีแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ นี่แหละค่ะกุฏิของพระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พระอาจารย์กลางดงเนาะค่ะ สังกะสีเฮาก็เฮาได้รวบรวมมาก็เฮาได้สามสี่แผ่นค่ะพี่น้องค่ะ มันทันได้พอก็เลยทันได้ขึ้นเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ไปตามอัตภาพไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซ้ำซ่ามีสังกะสีมาตุ้มมาโฮมค่ะพี่น้องค่ะ ของพระอาจารย์กลางดงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่สิอยู่ตามมันรั่วค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยได้เอาผ้าเต็นท์ผ้าหยังขึ้นมาก่อนค่ะ กุฏิน้อยๆ นึงดอกค่ะพี่น้องค่ะ ก็อยากเปลี่ยนหลังคาให้เพิ่นอยู่ คันโชคคันหมานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เอฟซีแฟนช่องสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ ปรารถนาเงินก็ให้ไหลกอง ปรารถนาทองให้ไหลโฮมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คิดสิ่งหนึ่งประการใดบ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองก็ขอให้พลันสำเร็จในเร็ววันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอให้โชคดีมีชัย มีเงินใช้ตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ